สวัสดีค่ะคุณสมแป้งสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะต่อไปก็จะไม่มีพุงน้อยๆแล้วค่ะ ดีแล้วครับลูกดีแล้วครับลูกมีเวลาเราก็บำรุงหน้ากันหน่อยถูกต้องค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรม KRM ได้เลยค่ะ
อืม ได้นอนหรือยัง หรือยังเนาะ
ได้นอนหรือยังเนาะคำแพงว่างั้น
อ่า
มากันเรื่องไหน
นอนมากับรถแล้วใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวลูกชายก็จะหลับแล้วเนี่ยมันสบาย่มากนะคะทุกคนมันสบายมาก
ใช สบายมากคือไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เจ็บเลยโอเค
ถ้าอยากหลับที่ KRM ต้องมาเครื่อง HBOT นะคะทุกคน
หรือถ้าใครนะคะมีปัญหานอนไม่หลับเนาะ
มาปัญหานอนไม่หลับ
นอนไม่หลับออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
ฟื้น่ฟูร่างกายจากภายในสู่ภายนอกก็ต้องเครื่อง HBOT
ใช่แล้ว
เครื่อง Hyperbaric
เห็น พี่โจอี้มาไม่ใช่เหรอ
ใช
ใช่
่ ใช่แล้วค่ะหรือว่าต้าวหยองก็สามารถนอนได้นะใช่
ใครติดตามคุณโจอี้อยู่ ใช่ เป็นเครื่องฟื้นฟูร่างกายจากภายในสู่ภายนอกเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์
ใช่แล้วค่ะ
100% ค่ะ
ใช่คือเหมือนเราได้เข้าไปแล้วเราได้รับออกซิเจนแบบเต็มๆเลย
ใช่ สามารถหลับเต็มๆได้1 ชั่วโมงในเครื่องเลย
ใช่ค่ะแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกค
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
น รักต้าวหยองกดไลค์หัวใจหนึ่ง
ใช่ อืม นี่นะคะ ต้าวหยองกำลังทำอยู่เล่ย
ใช แชร์ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนิดหน่อย
สวัสดีค่ะลูกชายทำแต่งานไม่มีเวลาดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่
ทำแต่งานเนาะ
ใช่ทำไม
ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเดี๋ยววันนี้เลยจะขอ มาดูแลตัวเองสักนิดหนึ่ง
แสงสวยมาก
ใช่
แสงสวยมาก
คุณหมอพูดเพราะมากค่ะกล่อมให้ต้าวหยองหลับได้เลยนะคะน้องใกล้จะหลับแล้วค่ะตอนนี้
ใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียว
อี <coughs> กนิดนึงน้องจะหลับแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ น้องทำอะไรคะวันนี้น้องมาทำเครื่องยกกระชับนะคะ
ยกกระชับสัดส่วน
ในส่วนของ หน้าท้องแล้วก็ต้นขาแล้วก็ยกกระชับกรอบหน้าค่ะ ยังไม่หล่ออย่าให้ออกจากโรงพยาบาลนะคะได้เลยค่ะ <laughs> คุณต่ายสุมาลี ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ
จะออกจากโรงพยาบาลเราคือหล่อแน่นอน
ใช่ค่ะก่อนที่จะออกจาก KRM ก็คือเรา ต้องทำให้หล่อสุดๆไปเลย
ใช่
ใช
ไม่งั้นไม่ให้ออก
่ ไม่งั้นเราไม่ให้ออกแม่แชร์ให้แล้วกดติดตามแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะทำให้ลูกชายคุณแม่หล่อๆเลยนะคะ
อื ม
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้ต้าวหยองนะคะมา เสริมหล่อที่โรงพยาบาลศัลยกรรม KRM ค่ะ โอเค
หลับเลยครับจะได้ผ่อนคลายว่างั้น
รับเลยนะคะ จะได้ผ่อนคลาย คุณแม่บอก ทำให้หล่อนะคะ คุณหมอได้เลยค่ะ บอสน้อยต้องหล่อนะคะ คุณหมอได้เลยค่ะ หล่อแน่นอนค่ะ ก่อนออกจากโรงพยาบาล
สวัสดีจ้าคุณหมอคนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นคุณหมอ
ตอนนี้เป็นคุณหมอนะคะ
ใช่
ใครอยากสวยอยากหล่อก็ต้องมาที่โรงพยาบาล
<coughs>
KRM ของเรานะคะมีทุกหัตถการเพื่อรองรับลูกค้าทุกคนนะคะมีปัญหาส่วนไหนสามารถเข้ามาปรึกษากับทางโรงพยาบาลของเราได้ก่อนเลย
ใช
เราสามารถดูแล่ได้ครบจบทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแม่แชร์ให้แล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะทำไปแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
นะถามความรู้สึกน้องดีว่าทำไปแล้ว ตอนนี้เสร็จแล้วหน้าท้อง
รู้สึกแบบสบายแล้วก็แบบ มันไม่เจ็บเลยมันหอมมากกว่า
มันจักรจี้ไหม
จักรจี้ไหมคะ
จักรจี้ก็ช่วงแรกครับ
แต่จักรจี้แค่หัวแรกใช่ไหมที่ใช้
ใช่ครับ
โอเค
แต่พอมันแบบเริ่ม นวดไปสักพักอะมันก็เริ่มแบบชินแล้ว
อ่า
ช่วงแรกไม่ได้เลยแบบเอวแบบสะดุ้งเลย
เออ <laughs> ช่วงแรกคือสะดุ้งเออเออเลยใช่ไหมอ่า
หน้าน้อง
โอเค
พยายามทำแบบไม่ช้ำนะ
อันนี้คือในส่วนของหน้าท้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานเลยใช่
โอเค ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ
เดินทางจากซาบะ
มีคนถามว่าสะดุ้งแบบไหนคะ
สะดุ้งแบบไหนคะ
อืม
เหมือนถ้าเพื่อนแกล้งแบบเอานิ้วจิ้มอะแล้วมันก็
อ่าน้องบอกว่าเหมือนเพื่อนเอานิ้วมาจิ้มเอว feel นั้นค่ะ
คุณพี่เรวดีบอกว่าเดินทางจากสระบุรีไปที่โรงพยาบาล KRM ทำจมูกสวยมาก
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ
พอใจมากค่ะเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาพอใจมากขอบคุณคุณพี่มากมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณที่ใช้บริการกับเรานะคะ
อยู่ที่ไหนคะโรงพยาบาลนี้ โรงพยาบาลศัลยกรรม KRM นะคะ ตอนนี้ของเราอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ
คุณพี่เป็นสีบอกว่านอนเลยลูก
ถ้าสนใจสามารถมาทำได้เลยนะคะ
น่ารักมากครับทำเลยลูกจะได้หล่อๆครับใช่ค่ะจะได้หล่อๆนะ
ใช่ค่ะ
มาทำหัตถการที่โรงพยาบาลของเราหล่อแน่นอนหล่อสวย
ใช่แล้ว
ทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเราหล่อสวยแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะทำให้บอสน้อยนะคะ หล่อๆไปเลยค่ะ
ใช
หล่อสุดๆไปเลย
่ ไม่ทำก็หล่อจนใจละลายแล้วค่ะ
ใช่
เดี๋ยวใจละลายกว่าเดิมทำให้หล่อกว่าเดิม
ไหมคะ แล้วได้ใจละลายกว่าเดิมเลยค่ะ
ขอบคุณที่ไลค์ให้ดูจ้าขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใช่
โรงพยาบาลศัลยกรรม KRM ด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ต้าวหยองทำหล่อก่อนมาเจอกันพรุ่งนี้ที่อุดรวันพรุ่งนี้น้อง ต้าวหยองมีงานที่อุดรเหรอคะ
ใช่ครับไปอุดร
ทำ
ที่ไหนคะบอกได้ไหมเผื่อมีคนตามไปด้วย
อืม
คือต้องถามคนดูนะครับเพราะว่า
อ่า
ศิลปินเองก็ไม่รู้ว่าไปงานที่ไหน
เออ
อ่ามีใครรู้บ้างเอ่ยว่า
โอเค ที่ไหนเอ่ย ฝากแปะพิกัดกันก่อนเผื่อจะได้ไปเจอกันอยู่นู่นเนาะ
ใช่ สวัสดีค่ะ คุณวิภาวีที่โรงพยาบาลมีปักปากกาไหมคะ มีนะคะ โรงพยาบาลศัลยกรรม KRM มีโปรแกรมปักปากกาคุมหิวนะคะ
โปรแกรมคุปดาหิว
สามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ
คุณพ่อมาไหมครับ
คุณพ่อ
ไม่ว่ามาครับแต่
คุณ
อืม
ว่าไปซื้อของข้างนอก
ใช่คุณพ่อ่มา
ใช คุณพ่อมานะคะ
คุณพ่อมากับน้องเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณแม่สุพีททำให้ลูกชายแม่หล่อแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปทำตามบ้างได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรม KRM เลยนะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ใช่
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
โรงพยาบาลของเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมขนาดใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นเลยในภาคอีสานด้วยแล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังทำเครื่องยกกระชับในส่วนของต้นขานะคะ
ใช่ตอนนี้จะเริ่มต้นในส่วนของต้นขาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แต่อาจจะให้ดูไม่ได้นะ
ใช่ ดูหน้าหล่อๆไปก่อนแปะยาชา
ดูหน้าหล่อๆไปก่อนเนาะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทำหัตถการเสริมจมูกที่ KRA
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
คนไหนอยากทำหัตถการไหนสามารถเข้ามาสอบถามทางเพจของโรงพยาบาลของเราได้เลยนะคะเราตอบทุกปัญหาได้เลย
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนัชชา ตาสองชั้นมีนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ทักทางเพจเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะมีแอดมิน standby รอตอบคำถามอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
หล่อแล้วจะหล่ออีกใช่แล้วค่ะ คุณ หล่อแล้วหล่ออีกหล่อต่อไปค่ะ
ฝากแชร์ไลน์แล้วก
จักรจี้ไหม็คะ
กดไลค์ให้ด้วยนะ
ไม่
เจ็บไหมคะ
คะกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกค
ไม่แข็ง
โอเ
น
ต้นขาไม่เท่าไหร่
ค โอเคค่ะ
กดติดตามเพจโรงพยาบาลของเรานะคะเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆเนาะเราจะ พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าทุกท่านตลอดเวลา
ใช่แล้วค่ะ
จมูกกด1 ดูดไขมันกด2ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอุบล ตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังทำเครื่องยกกระชับในส่วนของต้นขาอยู่นะคะ
ต้าเสริมหล่อเหรอลูก
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีแค่อยู่ที่ขอนแก่นค่ะคุณแม่สุพีทค่ะ
ใช่ค่ะ โรงพยาบาลของเรามีแค่ที่ขอนแก่นเท่านั้นนะคะ
ถ้าสน ใช่แล้วค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถมาทำที่ขอนแก่นได้เลยนะคะ
คุณพ่อเอฟบอกว่าอย่าสบายปานนั้นก็มันสบายไงคะคุณพ่อเนี่ยหัตถการของเรามัน
<laughs> สบายไหมคะต้าวหยอง
นอนดีกว่า
สบาย
<laughs> สบายเลยใช่ไหมคะนอน่ฟินๆเลยล่ะ
ใช คุณพ่อหัตถการของเรามันสบายมากค่ะ น้องทำอะไรบ้างเนาะ
วันนี้นะคะน้องทำในส่วนของเครื่องยกกระชับ ในส่วนของหน้าท้องต้นขาแล้วก็จะมีเครื่องยกกระชับเป็นกรอบหน้าค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกหัตถการหนึ่งก็จะเป็น Pico ไบเลเซอร์ค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เพื่อความหน้าใสเนาะเพื่อความเป๊ะปัง
ใช่ เป๊ะปัง
เป๊ะแล้วเป๊ะ